สวัสดีค่ะ ลูกค้าห้างทองหวังอยากมีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ลูกค้ามาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้สินค้าผลิตล็อตนี้นะคะ มีแต่ลายสวยๆเลยค่ะ ลูกค้ามีทั้งสร้อยข้อมือนะคะ เป็นงาน งานพลอยแบบนี้นะคะ ลูกค้ามีสร้อยข้อมือหนึ่งสลึงสร้อยข้อมืออ่าสองสลึงนะคะ แล้วก็สร้อยข้อมือหนึ่งบาทนะคะ ลูกค้าสร้อยคอนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวมาก่อนจะไปอัปเดตให้ชมกันนะคะ ลูกค้าฝากลูกค้ากดติดตามนะคะ ช่อง YouTube ห้างทองหวังอยากมีไว้ด้วยนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดลายทองใหม่ๆ ที่ทางร้านจะอัปเดตให้ชมในทุกๆวันนะคะ ลูกค้าแล้วก็ฝากลูกค้าเข้าไปกดติดตามเพจห้างทองหวังอยากมีทาง อ่า เฟซบุ๊ก ไว้ด้วยนะคะ มาประเดิมรายแรกเลยนะคะ ลูกค้ารายแรกจะเป็นสร้อยข้อมือน้ำหนักสองสลึงนะคะ ลูกค้าจะเป็นงานหัวเสือแบบนี้นะคะ ลูกค้าแล้วก็ฝังพลอยดีไซน์เก๋ๆสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าความยาวนะคะจะอยู่ที่สิบหกเซนติเมตรนะคะ ตัวสร้อยนะคะ ลูกค้า ตัวสร้อยนะคะจะเป็นลายเบนซ์แบบนี้นะคะ ลูกค้าแบบนี้นะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นฝังพลอยแบบนี้นะคะ ลูกค้าสวยงามมากๆเลยนะคะ น้ำหนักเพียงสองสลึงเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ต่อมานะคะ ลูกค้าจะเป็นสร้อยข้อมือนะคะ น้ำหนักหนึ่งบาทนะคะ เป็นรูปหัวเสือเหมือนกันนะคะ ลูกค้า ตัวสร้อยนะคะก็จะเป็นลายเบนซ์แบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงหัวเสือนะคะ ลูกค้าก็จะฝังพลอยลงฝังพลอยสวยงามมากๆเลยนะคะ จะมีแบบลงยาตาสีแดงนะคะ เพิ่มพลังอำนาจนะคะ หรือบางคนไม่ชอบลงยานะคะ ก็จะเป็นแบบทองล้วนพลอยล้วนแบบนี้นะคะ ดีไซน์สวยเก๋มากๆเลยค่ะ ลูกค้า ความยาวนะคะ ลูกค้าจะอยู่ที่สิบหกเซนติเมตรนะคะ ต่อมานะคะ ลูกค้าเป็นสร้อยข้อมือน้ำหนักหนึ่งสลึงนะคะ ลูกค้า ตัวสร้อยนะคะ ตัวสร้อยจะเป็นลายป้องอ้อยนะคะ ลูกค้าค่ะ เป็นป้องอ้อยขัดเงานะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ เดี๋ยวให้ดูตัวสร้อยนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะห้อยด้วยตุ้งติ้งนะคะ จะเป็นหัวใจนะคะ แล้วก็ปลาโลมานะคะ ลูกค้า ตรงตุ้งติ้งนะคะ จะเป็นพ่นทรายนะคะ แล้วก็ตัดลายนิดหน่อยค่ะ ลูกค้า ความยาวนะคะ จะมีสองไซส์นะ ก็คือ สิบห้าเซนติเมตร แล้วก็ สิบหกเซนติเมตรนะคะ น้ำหนักหนึ่งสลึงเท่านั้นนะคะ ใครอยากได้สร้อยข้อมือน่ารักน่ารักน้ำหนัก กำลังพอดีนะคะ สามารถเลือกลายนี้ไปได้เลยนะคะ ลูกค้า ลายต่อมานะคะ ลูกค้าจะเป็นงานขั้นตุ้มนะคะ ตัวสร้อยนะคะ ลูกค้าจะเป็นลายเบนซ์แบบนี้นะ นะคะ แล้วก็ตรงตุ้มนะคะจะเป็นพ่นทรายนะคะ ลูกค้า เวลาโดนแสงไฟกระทบนะคะ จะเล่นไฟดีมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ มีความวิบวับมากเลยค่ะ ความยาวนะคะ ลูกค้าจะมีสองไซส์นะ ก็คือ สิบห้า เซนติเมตรกับ สิบหก เซนติเมตรนะคะ ดีไซน์เก๋ๆสวยๆนะคะ น้ำหนักหนึ่งสลึงเท่านั้นค่ะ ลายต่อมานะคะ ลูกค้าก็จะเป็นงานขั้นตุ้มอีกหนึ่งแบบนะคะ ตัวสร้อยนะคะก็จะเป็นลายเบนซ์เหมือนกันค่ะ แต่ตรงตุ้มนะคะ ลูกค้าจะเป็น detail ประมาณนี้นะคะ เป็นพ่นทรายตัดลายรูปดอกไม้นะคะ ลูกค้าดีไซน์น่ารักนะคะนำสมัยมากๆค่ะ เป็นงานที่ใส่แล้วดูสวยนะคะ ลูกค้า ความยาวนะคะจะอยู่ที่ สิบห้า เซนติเมตร แล้วก็ สิบหก เซนติเมตรนะคะ น้ำหนักหนึ่งสลึงเท่านั้นค่ะ ลายต่อมานะคะ ลูกค้าจะเป็นสร้อยข้อมือน้ำหนักหนึ่งสลึงนะคะ จะตัวสร้อยนะคะจะเป็นลายโซ่คล้องไปแบบนี้นะคะ ลูกค้า แล้วก็ห้อยตุ้งติ้งนะคะ วี แอล นะคะ ลูกค้า ตรง ตัว V นะคะก็จะเป็น ประดับด้วยพลอยนะคะ ลูกค้า ดีไซน์น่ารักมากๆนะคะ สร้อยข้อมือเส้นนี้ยาวประมาณ สิบหก เซนติเมตรนะคะ น้ำหนักหนึ่งสลึงเท่านั้นค่ะ ลายต่อมานะคะ ลูกค้าจะเป็นสร้อยคอนะคะ สร้อยคอเส้นนี้นะคะ ลูกค้าจะน้ำหนักสองสลึงนะคะ ลูกค้าเป็นงานขั้นตุ้มนะคะ เป็นเบนซ์ขั้นตุ้มนะคะ ขั้นตุ้มสามตุ้มนะคะ ตุ้มก็จะเป็นตุ้มขัดเงาแล้วก็ตุ้มพ่นทรายนะคะ ลูกค้า ความยาวนะคะจะอยู่ที่ ยี่สิบ นิ้วนะคะ ลูกค้าจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูค่ะ อันนี้จะเป็นตรงตุ้มนะคะ ลูกค้า ตัวสร้อยนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวสร้อยจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเส้นที่ใส่เก๋ๆสวยๆได้เลยนะคะ ลูกค้าใส่กับจี้เล็กๆก็น่ารักนะคะ ลายต่อมานะคะ ลูกค้าจะเป็นสร้อยคอโชจี้นะคะ น้ำหนักหนึ่งบาทค่ะ ตัวสร้อยนะคะ ลูกค้าจะเป็นลายทาโร่นะคะ จะเป็นลายแบบนี้นะคะ ตัวสร้อยค่ะ แล้วก็โชจี้นะคะ ลูกค้า ตรงตรงนี้นะคะก็จะมีตุ้มด้วยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ตรงโชจี้นะคะ จะเป็นจี้หัวใจนะคะ แล้วก็เป็นดาวข้างๆนะคะ เล็กๆนะคะ ลูกค้า ดีไซน์สวยมากๆเลยนะคะ เส้นนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ น่าใส่มากๆค่ะ ความยาวนะคะ ลูกค้าจะอยู่ที่ สิบเก้า นิ้วนะคะ รวมจี้ตรงนี้ด้วยนะคะ ลูกค้า ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากจะได้ลายไหนหรืออยากจะสอบถามราคาทองนะคะ ลูกค้าอยากจะขอดูแบบเพิ่มเติมนะคะ สามารถแอดไลน์มาที่ ไลน์ แอดนะคะ จะอยู่ที่มุมด้านซ้ายมือของหน้าจอแล้วนะคะ หรือจะโทรมาที่ ศูนย์ ห้า หก สอง สอง เจ็ด ห้า ห้า หก ก็ได้นะคะ ลูกค้า คลิปนี้นะคะ ก็ขอลูกค้าลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ลูกค้า คลิปหน้าต้องมารอลุ้นกันนะคะ ว่าคลิปหน้าเราจะมีงานอะไรมาอวดลูกค้าอีกนะคะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ